สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force สำหรับสงครามในวันนี้เสนอเป็นปืนที่มีชื่อว่า SG552 ครับ ปืนสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ตามหน้าปกเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าปืนนี้ดีมาก ขึ้นชื่อเรื่องความนิ่ง ยิงไกล ยิงเร็ว แต่ก็ damage น้อยสุดในบรรดา Assault Rifle ด้วยกันนะครับ พี่แกเนี่ย 19 เองไงต่อนัดนะ คนอื่นเขา 20 บวกกันหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นปืนที่คนนิยมใช้กันมากตอนที่เกมมาใหม่ๆนะฮะ แม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะโดนกระแสนิยมของ CI19 กลบเกลื่อนบ้างก็ตาม แต่ยังคงประสิทธิภาพได้ก้าวร้าวเหมือนเดิมนะครับปืนนี้ detail การแต่งปืนครับจากหน้าตาเฉมๆยุค 90 เนี่ยเมื่อใส่ของครบแล้วก็จะกลายเป็นยุค modern ขึ้นมาทันทีนะคือเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเลยนะครับนี่คือรายละเอียดปืนนะฮะดังนี้ความเสียหายปืนนะครับ 19 control ปืนคือ 75 เลยอันนี้ หัวใจสำคัญก็คือการเปลี่ยนปากกระบอกที่จับปืนให้กลายเป็น vertical นะครับจะได้เป็นภาพทางขวานี่ แต่ถ้าเป็น horizon เนี่ยมันจะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งแบบนั้นน่ะผมขี้เกียจคุมเมาส์ไงมันทะยานขึ้นอ่ะเป้าก็เลยเป็น vertical ดีกว่านะครับจะเล่นง่ายๆจากปืนเล็งปืนไว53นะครับโดนหักลบเยอะเพราะว่าใส่แม็ก45ถ้าใส่แม็ก30เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา5หน่วยเลยนะครับความนิ่งปืนอันนี้60ครับยิงแบบไม่เล็งก็45เลย ประสิทธิภาพปืนเนี่ยแค่ข้อมูลอาจจะไม่เพียงพอนะครับดูซิว่าของจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง Let's go สู่สงครามดีกว่านะครับผมมากันแล้วนะครับนี่คือ Attack and Defense ในด่านของสนามเพลาะนะฮะอันนี้โชคร้ายนิดนึงตรงที่ว่าเจอ ping เนี่ย130บวกเลยแต่ก็น่าจะถูไถแบบกลุ้มกิ่มได้เล็กน้อยนะครับ ข้างหน้าคนเยอะมากเลยฮะระเบิดก่อนแล้วกันครับเป็นการประเดิมก่อนเลย ระเบิดสวนกลับมาเช่นกันนะครับมันมีหลายลูกมีลูกเดียวแต่เราแรงกว่า สังหาร1 assist อีก1นะครับได้ long shot การสังหารด้วย โห smoke หนามากข้างหน้าแล้วกันนะครับโอ้ เปลี่ยนมุมบ้างเพราะว่ามุมเก่าเนี่ยมองใครไม่เห็นเลย โอ้โหเดินผ่านหน้าผ่านตานะครับอันนี้ประหนึ่งว่านี่คือสวนหลังบ้านสินะมันคือสนามรบเว้ยเบื่อไง เอาจริง ลำพังเพียงแค่กระสุนปืนเนี่ยคงจะไม่สามารถบุกเจาะเข้าไปได้นะครับต้องธนูด้วย skill มาพอดีเลยครับไปต่อธนูสายฟ้าโดนคือช็อตแน่นอน โดนตัวคือช็อตยันตายเลยครับถ้าโดนตัวนะ แต่ทว่า มันก็ดูไม่ค่อยขี้คายเลยว่ะ ถ้าไม่ตายเรามานะครับ Scanning Arrow ทำให้เราสามารถสแกนได้ต้องลองใช้ให้ดูนะครับนี่เลย สแกนหน่อยสิระบุตำแหน่งแฮกเจอโอ้ recon มา210แต้มนะครับอันนี้แต่ก็เกือบตายเหมือนกัน <laughs> ระวังข้างหน้า คือถ้าเป็นในสงครามของจริงเนี่ยสถานการณ์อย่างเงี้ยมันตึงเครียดมากผมคงจะพูดอะไรไม่ออกนะครับแต่ถ้าเป็นในเกมเนี่ยแล้วก็คงจะบรรยายได้อยู่นะครับยังพอพูดได้ไง เอาละช็อตไปซะพื้นที่ A ครับเรามีปริมาณมากกว่าเล็กน้อยแต่ศัตรูก็คงจะมาป้องกันต่อเนื่องเช่นกันนะฮะ มันคงจะไม่ให้เรา กระสุนหมดพอดี <laughs> ลืมดูเลย เหลือแค่ปืนพกแล้วนะครับ ตำแหน่งในการเก็บใกล้สุดก็คือข้างหน้าข้างหลังคือไกลเกินไป เล็งใครวะน่ะสโมกมาครับโอกาสนี้น่าจะระเบิดมาไม่ <laughs> จะไปเก็บซะหน่อยนะครับกระสุนรอสักครู่ขอบคุณมากนะครับผมใครไม่รู้แต่ก็ ต่ออายุการใช้งานเราได้นะครับ ยาชามาแล้ว Sonic Wave ไม่ปลอดภัยวิ่ง ไม่น่า ขอบคุณมากนะพวก เกือบจะต้องตาย <laughs> ซะแล้วโอ้ ข้างในมันก้าวร้าวมากคุณผู้ชมฮะไม่ง่ายในการตีให้แตกนะเนี่ย เราต้องสู้หลายทางนะครับ มีอะไรคืองัดมาใช้ให้หมดอะตอนเนี้ย พื้นที่ A ใกล้แล้ว ก็ที่จะประสบความสำเร็จแล้วนะครับอีกเพียงแค่นิดเดียวเองนิดเดียว ข้างบนนะ ต้องระเบิดเข้าเต็นท์ไป ได้เปล่า ไม่แน่ใจนะแต่ขึ้นฮิตโดนด้วย <laughs> หลังป้อม มากันคลึ้มเลย และแล้วพื้นที่ A คุณผู้ชมครับ ในที่สุด ก็เป็นของเราจนได้ Objective A Under Attack แต่ทว่าก็ Capture สมบูรณ์แบบเช่นกันนะเพื่อนเจ็บข้างหน้ารอสักครู่นะเพื่อน ยังไม่ปลอดภัยเลยอะ สแกนได้สวย ออกไปซะ <laughs> เคมาแล้วมาแล้ว
We don't have time.
หนักมากสงครามจุดแรกนะครับนี่แค่ sector แรกนะใน sector ต่อไปจะเปิดในอีก9วินะครับดูซิว่ามันจะเดือดกว่าเดิมแค่ไหนอะ ถอยไปสิ3วิครับ เตรียมพร้อมรอต่อเลย ประจันบานถ้าเป็น Battlefield 1เนี่ยมันจะมีเสียงนกหวีดแล้วก็เสียงอูร่าของเพื่อนพ้องข้างหลังขึ้นมาใช่ไหมแต่นี่คือเกมฟรีสไตล์จีนนะฮะมันเลยตัวใครตัวมันครับผม <laughs> เปรียบเทียบอะไรวะเนี่ย สู้มัน40 ฮิตนะครับรวมกันเป็น182เนี่ยอย่างเยอะ ไปต่อ จะลงสนามพร้อมกันแล้วนะครับทางฝั่งซ้ายมือไม่ได้แบบแจ้งว่ารถถังเรามาคันที่2นะคันแรกพังไปแล้วเดี๋ยวช่วยขับนะ เราจะเป็นตำแหน่งของคนถ่ายรูปนะครับเพราะว่า scanning ได้ไง ระบุตำแหน่งศัตรูนะครับหาข้อมูลให้กับผองเพื่อนผองเพื่อนจะมองเห็นได้ง่ายๆจะลวดเหรอ ต้องเราเองแหละ รถถังเหมือนไม่มีมุมในการยิงนะครับผมจะอ้อมไปฆ่ามันไม่ได้ว่ะอุ้ย มันห้ามนะครับอันนี้ เดินไกลเกินไปนะครับ นั่นแหละ โอเคไปต่อ ถ่ายรูปส่งก่อน แล้วผลของการถ่ายรูปเนี่ยซึ่งเพื่อนๆจะมองเห็นได้ชัดขึ้นใช่ไหมแถมไม่พอนะครับเราจะมีแต้ม assist ด้วยไง มา assist ครับขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย <laughs> เพราะว่าสงครามเนี่ยไม่ได้ใช้เพียงแค่กระสุนปืนในการห้ำหั่นกันนะครับต้องมีข้อมูลด้วย เขาว่าลูกเขารู้เราแหละลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งใช่ไหมล่ะครับเมื่อกี้มีคนนะ ยิงดักก่อนเลย <laughs> เมื่อกี้เห็นชัดๆเลยว่ามันวิ่งมาแต่มันก็ตกใจเหมือนกันเลยไม่วิ่งมาใช่ป่ะเราเลยใส่ก่อนเลยครับ B2 ถ้าเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้นะครับใน B1 เมื่อกี้ detect เจอ2คนใช่ป่ะข้างในสวยธนู ธนูต่อ โดน electric damage ครับ39 acid อีกหนึ่ง ข้างในเพื่อนก็น่าจะเคลียร์แล้วหรอมั้งเพราะเพื่อนเราส่วนใหญ่เข้าไป roam run แล้วนะครับเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราตายฮะผมวาง beacon ก่อนแล้วกัน ได้ปะเนี่ยพื้นที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมเลยไม่สามารถที่จะวางได้ได้อยู่แค่ B1 มันเป็น dead zone น่ะ danger เลย dangerous zone เลยนะฮะโคตรอันตรายระเบิดโอ้ย้อย ย้อยเป็นฝนเลยเมื่อกี้ ได้แล้วไม่มีใครมาครอบครองคืนนะครับรอต่อภารกิจต่อไปคือ B2 เลย ผมว่าได้ใช้ฝีมืออันบ้อยเบี้ยผมเนี่ย protect พื้นที่ B1 แล้วกันนะครับแล้วก็ปล่อยเพื่อนๆไปพื้นที่ B2 นะน่าจะเหมาะสมกว่าเพราะว่าปืนเรากับความสามารถของผมเนี่ยน่าจะ reflex ไม่ทันนะครับคิดว่า <laughs> ป้องกันพื้นที่ไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชมฮะอีกอย่างได้แต้ม hold the line นะครับแล้วก็อะไรนะเขาเรียกว่า defense พื้นที่นะครับผมอะไรเพื่อนอะไรแวบๆเมื่อกี้ นี่คือต้นตอของแวบๆใช่ไหม <laughs> ขอบคุณมากที่ยิงเตือนก่อนนะครับอีกคนนึงวิ่งเข้ามาอีกคน
No secrets under my arrow.
ชัดเจนเลย ครับว่าใช่ มันชุบเพื่อนมันอะมันนอนอยู่อะไม่รู้
Well, smells like something burnt.
เอ้ยได้ <laughs> เจ๋ง ธนูปักตัวไม่หมอ Help me ธนูปักตัวเฉยเลยขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวได้อยู่ใกล้หมอพอแล้วพื้นที่ B2 ก็สมบูรณ์ครับ sector B ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นของเราจนได้ภารกิจต่อไปไปพื้นที่ C เลยครับรอเปิดใหม่ในอีก20วิครับผม ดีนะไม่ได้ไปพื้นที่ B2 นะตอนแรกถ้าเราไปเนี่ยผมคิดว่า น่าจะรั่วนะครับพื้นที่ B1 เลยป้องกันไว้ก่อนดีกว่าลางสังหรณ์ไงเรียกว่าลางสังหรณ์ <laughs> จะเปิดใหม่ในอีก8วินะครับรอเลย รอเลยครับ เขาบอกให้เราถอยครับเราไม่ถอยเราจะไปต่อแล้วเอาเลยเพื่อน Objective C ครับพื้นที่เดียวไม่เหมือน B1 B2 ก่อนหน้านะบริเวณซากปรักหักพังเราพวกเราไปเคมอยู่ครับ อันตรายมากด้วยเนี่ยเพราะว่า sector เดียวไงการป้องกันอาจจะหนาแน่นก็ได้นะครับเราต้องต่อสู้กับมัน มีคนดักว่า ดักหลังกำแพงพวกไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับผมจะไปเช็คให้ เลืออ้าว กลางเกมคุณผู้ชมครับมีขึ้นวาง Tactical Beacon แล้วนะเพื่อที่จะเอาพื้นที่ C ให้ได้ <laughs> นายโคตรใจเลยว่าไม่ห่วงแต้มสุดยอดเลยครับทำเพื่อทีม C C C ต้องเป็นของเราเอาเพื่อนนี่หว่าตกใจหมด ป้องกัน C เอาไว้ นี่คือกลาง C เลยนะครับสมรภูมิกลาง C เลย โดนการต่อต้านมีขวาและซ้าย ต่อพร้อมกัน scanning ไม่เจอใครครับแต่ทว่าซิดเหมือนกันด้วย เดี๋ยวนะฮะอุ้ย มีความพยายามในการต่อต้านนะครับแต่ทว่ายังไม่เกี่ยวกาดพอ เรากันอยู่ได้อีกอย่างเรามี beacon spawn ฮะใครๆก็เกิดได้ชีวิตสบายขึ้นเยอะเลย capture เรียบร้อย ชัดเลยว่าใช่สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าอะไรแวบๆได้พื้นที่มาแล้ว <laughs> เหลือ2เขตสุดท้ายคุณผู้ชมมาสงครามก็จบแล้วตัวเกิดเนี่ยกลับมาแม็กอีกครั้งคือ400เลย <laughs> ฝ่ายเราโคตรก้าวร้าวอะตอนเนี้ยเกี่ยวกาดมากๆนะฮะสุดยอดไปครับสมรภูมิข้างๆมีคนด้วยแล้วนะ มีผมเห็นอยู่ ลักษณะจะเป็นเงาตะพุ่มตะพุ่มอะดำๆนั่นใช่ปะใช่ ทางขวายิงมาเหรอ สายฟ้าโอ้โหเกือบตาย และเลือดกว่าจะรี ขัดจังหวะมาก หลังกล้องอะ ที่เดิมเลยครับไม่ยอมขยับไปไหนนะฮะ <laughs> ยังครับเงาตะพุ่มยัง ไม่หมดโอ้โหอันนี้สาหัสจริงแต่คอตัวมก็สวยเลยครับชุดดำสลับทองใช่ไหมตัวละครเท่มากเป็นเหมือน skin นะครับอย่างเฟี้ยวไปต่อครับพวกเราได้D1มาแล้วนะฮะต่อไปคือ D2 ครับ เอายังไม่หมดอีกเหรอ <laughs> นึกว่ามีแค่นี้ขอบคุณเพื่อนมากครับที่ไม่ทิ้งเราไว้เกือบจมกองเลือดตายซะแล้วเนี่ยทำให้เรามีโอกาสกลับมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในพื้นที่ D2 เพราะว่า โอ้โห มันจะง่ายมากในพื้นที่นี้เพราะเราเป็น high ground ใช่ไหมยิงใส่ low ground อ่ะมีรถถังมีผ่านหน้ามันจะ easy เลยครับแต่ ยังไม่มีหรือไปไหนหมดก็ไม่รู้ข้างหน้ามีคนครับ กันตายฮะผมว่าเราวาง beacon ก่อนดีกว่าเผื่อไว้ก่อน ถ้าเพื่อนตายก็สามารถมาเกิดได้ข้างหน้าหลังเทนเนอร์หลังเทนเนอร์ตายโอเคสวย ว้าว D2 ครับเห็นไหม high ground เขตดีมากในการเอาปืนใหญ่ยิงอัดเข้าไปนะครับแต่ถ้าว่าไม่มีเลยสักอันนึง อุ้ยก้าวร้าวนี่หว่า สแกน เปิดโปรมองฮะโอ้โห <laughs> ใช้คำว่าอยู่เป็นกองร้อยเลยครับโคตรเยอะข้างในอ่ะแต้ม scanning นี่410เลยอ่ะ เอาไงดีวะ ด้วยปืนเปล่าแล้วเท้าเปลือย ก็ต้องไปต่อสิครับ ยังไงซะไม่สามารถหยุดได้ต่ออยู่แล้ว ต้องการ smoke หรือไม่ก็อะไรบางอย่างที่มันสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะเพื่อนอะไรก็ได้ครับตอนนี้งั้นออกมาใช้เลย อ้าว AWM Sniper ว่ะโอ้โห มีคนวาง Tactical Beacon อีกแล้วครับนี่เลยแท่งเบลเลอร์คือถ้าวางทีๆแบบเนี้ย นั่นก็หมายความว่าตอนปลายเกมเนี่ยเราจะไม่ได้มี guided missile เรียกใช้กันใช่ไหมเนี่ย ของบึ้มเบิ้มอาจจะมีน้อยหน่อยนะครับงานนี้แต่ถ้าว่าทำให้ทีมสามารถชนะได้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับไปไปไปเพื่อน อีก2ตัวได้อะ ตายปะเนี่ยรอดอยู่ <laughs> หมดพอดีแก้เคิร์น2นะครับคือไอ้เหวยลงวิ่งไปตามเพราะว่ามันจะเอา C5 แปะใส่ตูดเขาไงเป็นผู้ระเบิดขวดนะฮะบ้าระเบิด <laughs> ได้แล้ว D2 ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็จะสามารถ capture ได้จนได้นะครับ ให้มันได้อย่างนี้สิวะตำแหน่งของปืนใหญ่ศัตรูนะครับ ได้แล้วได้แล้วตัวเกิดเหลือเฟือครับจาก400เนี่ยเหลือเพียงแค่290นะครับ D2 อุ๊ยอะไรอะ
That was a close one.
ไม่แน่ใจฮะมันคืออะไรกันแน่สแกนเจอหนึ่ง capture เสร็จสมบูรณ์ครับภารกิจต่อไป Last Objective ฮะแนวรบสุดท้ายคุณผู้ชม ออกไปสิ Eliminate ให้หมดนะครับตัวเกิดจะเป็น400และอีก3วิ sector ใหม่ เปิดบุกเลยปืนใหญ่มีคนใช้ระวังด้วย ออกไปแล้วนะ man down ไม่สามารถที่จะชุบชีวิตได้เพราะเราไม่ใช่หมอเดินหน้าต่อเนื่องเลยครับ ฮึกเหิมฮึกเหิมโบ บอกเลยว่าและทมกระบาดแผลนี้เนื่องจากว่าหน้ามืดตามัวประหนึ่งว่าเลือดใกล้หมดตัวแล้วนะครับ สาหัสจะจัดนะฮะหน้ามืดเฉย E พื้นที่ E ครับข้างหน้า ยังไงอะเพื่อน ใน minimap แจ้งว่าฝ่ายเราเนี่ย พยายามจะเข้ากันครับจะสกัดกั้นจากปีกขวา ตรงนั้นแหละเพื่อนเอาได้เปล่า มีคนเข้าไปแต่เหมือนว่าสวย ตามงานต่อให้จบนะครับบวก110แต้มเพราะว่า long shot ได้ยังไงล่ะ low ammo เหรอกระสุนสำรองเราเหลือน้อยแล้วนะครับต้องไปเติมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเหลือหนึ่งนัดยังได้อยู่โอเค ลองจรวดด้วย skill จากอูดูลูเขานะครับมีใครไหมเนี่ย มันไปแล้วเพื่อนมันเจ็บหนักมาก นั่นแหละโหยคนที่ตายเกือบจะเป็นเราซะแล้วนะครับดีนะมีเพื่อนช่วยถ้าไม่มีเพื่อนเนี่ยการันตีความตาย 100% แน่นอนนะฮะเพราะว่า <laughs> สู้ไม่ได้จะว่าไปเรามีแต้มพอไม่พอว่ะขาดเป็นหมื่นเลยครับ งั้นก็ต้องพยายามเก็บหน่อยที่อยากลง guided missile คุณผู้ชม ถ้าไม่ไหวจริงๆก็เป็น artillery salvo ไปก่อนแล้วกันนะฮะ แต่ก็ต้องหาพื้นที่เหมาะสมในการลงนะครับข้างในรถถังหนึ่งคันคันเบอร์เลอร์เลย สแกนได้สวย ก็มาอีก โอ้ปีขวาครับมีคนด้วยผู้หญิงผู้หญิง นี่ละ ได้ไหมเนี่ยทางขวามือจะมีใครกล้าไปไหมนะมีสองคนอุ้ย <laughs> หงายเป็นแลกดอเลยครับไม่ได้แหละต้องไปทางเดิมนะฮะน่าจะปลอดภัยกว่าแต่นี่คือสงครามฮะความปลอดภัยเนี่ยอยู่เพียงแค่ประเดี๋ยวประดาวนั่นเอง ไปเพื่อน เอาระเบิดหลุดมือปะน่ะ ขอบคุณมากเลยครับ อ๋อระเบิดยังอยู่โหหมอชุบไวจะจัดเลยนะเนี่ยไม่ต้องรอนานนะครับขอบคุณมากๆ Let's go again Danger Zone ครับล้านแล้วล้านแล้ว พื้นที่ E โคตรเดือดแน่ๆเพราะว่ามันคือหน้าบ้านเขาเลยไงหน้า headquarter ใหญ่ หน้า headquarter มีเพื่อนตายเหรอรอสักครู่เดี๋ยวเพื่อนเรามาแล้วน่าจะปลอดภัยอยู่แล้วมั้งครับ เขาคงจะโดน artillery salvo สาดเข้ามานะ ดูต่อสหาย ยิงสู้มัน แต่คิดว่ากระสุนเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่นะครับจังหวะนี้ผมว่า salvo แม่ salvo artillery ครับเดี๋ยวใส่ไปในพื้นที่ที่เป็น น่าจะ ข้างหลังแล้วกันโอเคตรงกลางน่าจะไม่โดนใครนะครับข้างหลังดีกว่า หลบเร็วเข้าลูกหลงจะมาแล้ว พื้นที่ครับ ได้ใครไหมเนี่ย รอสักครู่ damage ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ เฮ้ย frag out ไม่ขึ้นความเสียหายฮะแต่ก็รู้ว่าเป็นของเรานะครับที่มันบุ้มๆอยู่ข้างหน้านั่นแหละ ขายวะนะ อีครับเฮ้ยอะไรวะตอนแรกเหมือนจะได้ตอนนี้กลับกันครับมันป้องกันกันอย่างหนาแน่นเลยอะ แสดงว่ามันต้องเข้ามาอย่างลึกแน่นอนนะครับสภาพนี้ เฮ้ย ไม่ได้เนี่ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย บอกโอ้ยการตายวาง beacon ก่อนเผื่อมาเกิดใหม่ให้จะได้ใกล้ๆ beacon เล็กคืออย่างเก่ง beacon ใหญ่ไม่ไหวครับยังขาแต้มอยู่ นิดเดียวฮะอีเหยียบจุด แสดงว่า beacon แน่ๆเจ๋งเพื่อน ดีนะไม่ใช่ปืนพกถ้าไม่ใช่ปืนพกกันหน้าดู ขอกระสุนหน่อย ปืนหลักแล้วมันหมดไปแล้วนะครับ โอ้นี่มันกลางสมรภูมิ <laughs> อันตรายมากแต่ก็ต้องอยู่ต่อเขาคงไม่ทันแล้วล่ะ มาเลย ลาสตาร์ ได้ตายสมใจไหมล่ะ อีกเพียงแค่นิดเดียวคุณผู้ชมครับใกล้แล้วสงครามใกล้จบลงแล้วนะฮะเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ตรึงพื้นที่ให้ได้ สกัดพวกมันที่เข้ามาผมมีแต้มพอในการเรียกไอเป็น beacon spawn แล้วนะฮะแต่ทว่ามีคนใช้อยู่ไงเลยเรียกทับไม่ได้ตำแหน่งวางเก่าเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันว่าจุดไหนนะครับแต่ตอนนี้รถถังพังไปแล้ว ยังวางไม่ได้เลยอะ เมื่อเสียงระเบิดดังกว่าเสียงปืน หลีกก่อน หลีกเลี่ยง ไฟคุกคามนะครับข้างหน้าโคตรดูเดือด เราแค่รอโอ้โห canister high explosive เสียงนี้ ทุกคนรีบออกจากที่นี่ แก๊ง missile จะมานะครับหาที่กำบังเร็วเข้า กี่ศพวะน่ะ4ศพไม่คุ้มเลยครับงั้นเจอปฏิบัติการเราบ้าง Strategic Beacon spawn ออกมา ต้องเอาก้อนเนื้อทั้งหมดที่มีตอนนี้เข้าไปในพื้นที่ครับไม่ว่าต้องเสียอะไรก็ตามเอาแค่ก้อนเนื้อเข้าไปในพื้นที่พอแล้ว มันคือสงครามแห่งความสูญเสียถ้าเราไม่สูญเสียเนี่ยเราก็จะไม่ได้มาซึ่งชัยชนะใช่ไหมล่ะ ต้องสูญเสีย นั่นแหละตรงนั้น EE Power Plant นะครับนิดเดียว โรงไฟฟ้าแห่งนี้ ต้องเป็นของเรา
No secrets under my arrow.
สแกนมีน้อยมากครับไม่เยอะเลย <laughs> เอาอยู่แหละเอ้ยหมดพอดี Sector E สู้ศึก <laughs> โคตรลุ้น ได้นะ GG เรียบร้อย และแล้วคุณผู้ชมครับสงครามก็จบลงด้วยความปราชัยของฝ่าย defense ฮะ Attack สามารถนำชัยชนะกลับบ้านไปได้ เดือดจัดๆเลยเนี่ย ไม่เดือดได้ไงใช่ไหมเสียงระเบิดมันกลบเสียงปืนกลของเราเนี่ยไปซะมิดเลยเสียงปั้งจากปืนแทบไม่ได้ยินเลยนะ <laughs> บ้าเอ้ย Personal Score เรานะครับได้จัดไปทั้งหมดนั้น 42 ตัวนะครับโอ้ Medal ครบเลย <laughs> 20,000 แต้มสวยๆ โอเค คุณผู้ชมมาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับสงครามในวันนี้เป็นไงบ้างฮะชอบในการต่อสู้เราหรือเปล่ากับปืน SG552 นะครับถ้าชอบเนี่ยยังไงฝากกดไลค์ Subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงในตอนต่อไปเนี่ยเล่นพาหนะบ้างแล้วกันนะครับวันนี้เราไปก่อนเจอกันใหม่สงครามคราวหน้าขอบคุณที่แวะมาดูมากนะครับผม